สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านเพชรแทรกเตอร์ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพร้อมกับรถรุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะ คันนี้นะคะเช็คสภาพให้ลูกค้าเรียบร้อยรอบคันนะคะ คันนี้นะคะราคานะคะเปิดตัวสวยๆเลยนะคะ อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่น บาทนะคะ คันนี้เปิดตัวที่ราคา ห้าแสนสี่หมื่น บาทนะคะ แต่ว่า ดาวได้ผ่อนได้นะคะ คันนี้ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเดินชมรอบๆรถนะคะ มาดูความสวยของรถคันนี้กันนะคะว่า หลังจากที่เรานะคะเช็ครายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องคันนี้จะสวยขนาดไหนเนาะ หลังจากที่เราดูรถเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาลูกค้ามาชมว่า รถคันนี้ซื้อไปจะคุ้มค่าคุ้มราคาขนาดไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่คันนี้นะคะ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้นะคะ เป็นรถปี หกสิบ นะคะ จดทะเบียนใช้งานปี หกสิบ นะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงนะคะ นี่ คันนี้นะคะ เราเก็บรายละเอียดให้ลูกค้ารอบคันนะคะ ตรวจเช็ครอบคันนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนระบบไฟ เช็คระบบไฟให้ใหม่นะคะ เปลี่ยนอุปกรณ์ต่อพ่วงท้ายให้ใหม่นะคะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าจะได้ยางหน้าคู่ใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยผานพรวนใหม่ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ลูกค้าอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะคำว่าตรวจเช็ครอบคันของเราคืออะไรนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวคืออะไรใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ น้องจะพาลูกค้าไปชมกันก่อนว่าคำว่าตรวจเช็ครอบคัน เปลี่ยนถ่ายของเหลวรอบคันนะคะ ก็คือตัวไหนบ้างนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวรอบคันก็จะมีพวกเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ เปลี่ยนกรอง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ กรองโซล่ากรองไฮดรอลิกนะคะ กรองอากาศกรองนอกกรองในชุดเปลี่ยนถ่ายนะคะ สายพานพัดลมนะคะ จุดนี้นะคะ น้ำมัน ยู ดี ที นะคะ รอบคัน ลูกค้ารู้ไหมคะว่าน้ำมันเครื่องนะคะ ตัวรุ่น L นะคะ จะใช้น้ำมันเครื่องอยู่ที่ แปดถึงเก้า ลิตรนะคะ จะใช้น้ำมันเครื่องอยู่ที่ แปดถึงเก้า ลิตร ซึ่งน้ำมันเครื่องถังหนึ่งนะคะ จะอยู่ที่ หกร้อยสามสิบ บาทต่อถังนะคะ น้ำมันเครื่องถังหนึ่งหกลิตรนะคะ อยู่ที่ หกร้อยสามสิบ บาทต่อถังนะคะ ส่วนน้ำมัน ยู ดี ที สิบแปด ลิตรนะคะ เราใช้อยู่ที่ สอง ถังนะคะ เราใช้อยู่ที่ สอง ถัง คือเราจะเปลี่ยนใหม่นะคะ สอง ถังนะคะ ราคาอยู่ที่ถังละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าค่ะ นอกจากนี้นะคะ ดูก่อนเลยว่าคันนี้ได้อะไรไปบ้างนะคะ นี่ ชุดกระจังหน้าใหม่นะคะ ชุดกระจังหน้าใหม่ครบชุดตัวนี้นะคะ ครบชุดตัวนี้ราคาอยู่ที่ชุดละ หกพัน บาทนะคะสำหรับชุดกระจังหน้าใหม่คันนี้นะคะ นี่ครบชุดแบบนี้ราคาอยู่ที่ หกพัน บาทนะคะ ลูกค้า แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่คุ้มพอค่ะ ยังไม่คุ้มพอนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับยางหน้าคู่ใหม่ด้วยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นยางหน้าคู่ใหม่นะคะ เฉพาะยางหน้าคู่ใหม่อยู่ที่คู่ละ ห้าพัน บาทนะคะ อันแน่คิดว่าคุ้มแล้วใช่ไหมคะ ยังค่ะ เราจะเตรียมท่อสวยๆนะคะ ใส่ท่อสวยๆให้ลูกค้านะคะ เป็นท่อสเตนเลสนะคะ แต่งสวยๆให้ลูกค้าไปพร้อมเลยเนาะนะ เราไม่ได้เช็คแต่ข้างนอกนะคะ ข้างในเราก็เช็คนะคะ ซึ่งรถที่ใช้งานนะคะ เราจะมีเกี่ยวปัญหาเกี่ยวกับคานหน้าใช่ไหมคะ ซึ่งบางทีลูกค้าอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องภายในใช่ไหมคะ ไม่ค่ะ เราจะเปลี่ยนถ่ายข้างในให้นะคะ เปลี่ยนเฟืองไดหมู เปลี่ยนจานไดหมูให้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนพวกซีลไดหมู เปลี่ยนซีลรอบคันนะคะ ซีลรอบคันมีตัวไหนบ้างนะคะ ก็มีซีลดุมล้อนะคะ ซีลล้อหน้า ซีลล้อหลัง ซีลเพลาตั้งนะคะ ซีลกาวนา ซีลเครื่องนะคะ ซีล พี ที โอ นะคะ ซีลเดือยหมูนะคะ ทุกจุดทุกมุมนะคะ แล้วก็เช็คคันหน้าให้ใหม่นะคะ ราคานะคะ เฉพาะรอบคันนะคะ เช็คเครื่องเช็คอะไรให้รอบคันอยู่ที่ ประมาณนะคะ อันนี้คือราคาโดยประมาณนะคะ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ แปดพันห้าร้อย บาทเลยนะคะ ลูกค้า นี่ ยังไม่พอนะคะ ถ้าลูกค้าคิดว่าคุ้มแล้วยังไม่คุ้มพอค่ะ คันนี้นะคะ เราจะให้ไปพร้อมกับผานพรวนใหม่นะคะ ผานพรวนใหม่ของ นาซา นะคะ ใบ ยี่สิบสี่ ห้าใบนะคะ สองสี่ห้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะคะ สามหมื่นเก้าพัน บาท นี่คือราคาของผานที่ติดไปกับตัวรถคันนี้นะคะ นี่อ่ะนอกจากนี้ข้างหลังเราก็เปลี่ยนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแขนกลางนะคะ แขนกลางโซ่ข้างเราใช้ของใหม่ให้ลูกค้านะคะ แขนกลางโซ่ข้างนะคะ แขนยกปรับได้ข้างซ้ายข้างขวาเราเปลี่ยนให้ลูกค้าหมดนะคะ ตัวตาไก่ตรงนี้นะคะ นี่ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะคะ เพราะว่า อ่ามันเป็นจุดสำคัญในการใช้งานนะคะ เป็นจุดสำคัญในการใช้งานเราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่เพื่อที่จะมั่นใจได้ว่าลูกค้าจะไม่เกิดปัญหาในการใช้งานในอนาคตนะคะ ลูกค้าจะไม่เกิดการ ปัญหาในการใช้งานในอนาคตนะคะ นี่ เบ็ดเสร็จนะคะ ค่าซ่อมคันนี้ เอ้ย พอหรือยังคะของแถม ยังนะคะ ยังไม่พอนะคะ เอาแบบนี้ ถ้าลูกค้ามาจองรถภายในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ถ้าลูกค้ามาจองรถ เอ้ย ขออนุญาตนะคะ ถ้าลูกค้านะคะ มาจองรถภายในเดือนพฤศจิกายนนะคะ จองรถภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ รับไปเลยนะคะ ฟรีพรบนะคะ ฟรีพรบนะคะ ค่าพรบนี้ ทางร้านจะจัดการให้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท นี่คือเป็นค่าพรบฟรีให้ลูกค้าเลยนะคะ นี่ของแถมจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ไม่ซื้อได้หรอคะ เอาละค่ะ สำหรับลูกค้านะคะท่านไหนที่อยากมาดูรถนะคะ อยากมาดูรถอยากมาชมรถนะคะ ลูกค้าสามารถมาดูได้เลยนะคะ ที่ร้านเพชรแทรกเตอร์นะคะ เพชรแทรกเตอร์นะคะ ตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นนะคะ เพชรแทรกเตอร์ตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า สอง นะคะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ นี่ร้านเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ร้านเปิดให้บริการทุกวันนะคะ เราไม่เว้นวันหยุดราชการให้ลูกค้าเลยนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้นะคะ เรามีบริการจัดส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศนะคะ เบ็ดเสร็จนะคะ เฉพาะค่าตรวจเช็คค่าทำสีคันนี้นะคะ อยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ค่าตรวจเช็ค ค่าเช็คสภาพ ค่าผานใหม่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเบ็ดเสร็จอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ราคารถ ห้าแสนสี่หมื่น นะคะ เฉพาะค่าตรวจเช็ค แปดหมื่นสี่พัน บาท ลูกค้าขาเท่ากับลูกค้าซื้อรถในราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะคะ เท่ากับลูกค้าซื้อรถในราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มขนาดนี้ถูกขนาดนี้จัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ไม่ซื้อได้เหรอคะ เอาละค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับดูรับชมสำหรับวันนี้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้านะคะ น้องจะพาลูกค้าไปดูรถคันไหนยี่ห้อไหน แล้วฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ